รีวิว Microsoft Camo เมาส์พกพาเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ คลิปนี้นะคะเราก็อยู่กับเมาส์พกพาจากทาง Microsoft นั่นเองค่ะ ที่เขามีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ แล้วก็มีให้เลือกถึง สาม สีด้วยกันค่ะ เหมาะมากๆเลยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องพกโน้ตบุ๊กออกไปทำงานนอกสถานที่บ่อยๆ เพราะว่าเขาเนี่ยมีขนาดที่เล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบาค่ะ ส่วนประสิทธิภาพการใช้งานก็เรียกได้ว่าเกิดมานะคะ เพื่อรองรับ Windows เลยแหละ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สายที่สะดวกสุดๆเลยค่ะ และเจ้าเมาส์ Camo จากทาง Microsoft ที่อยู่กับครีมในตอนนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเขาเป็นเมาส์พกพาใช่ไหม เพราะฉะนั้นค่ะก็จะมีขนาดที่เล็กกระทัดรัดนะคะ จุดเด่นเลยเนี่ยก็คือสามารถที่จะรองรับสรีระของมือเราได้เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนลวดลายบนตัวเมาส์ก็จะเป็นลายพรางนะคะ ที่มีความเก๋มีความเท่มากๆเลย จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะคะ สีขาวค่ะจะมีชื่อสีว่า Arctic ค่ะ สีเขียวนะคะ ชื่อสีว่า Forest และสีน้ำเงินค่ะ ชื่อสีว่า Nightfall ค่ะ และด้วยความที่เมาส์ตัวนี้เป็นเมาส์สำหรับพกพานะคะ ก็จะมีปุ่มบนตัวเมาส์แค่ สาม ปุ่มเท่านั้นค่ะ นั่นก็คือปุ่มคลิกซ้ายขวาและก็ scroll ตรงกลางนะคะ ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นเมาส์ทำงานไม่ใช่เมาส์เล่นเกมหรือเมาส์ gaming นะ ก็เลยไม่ได้มีปุ่มอะไรเยอะแยะนะคะ น้ำหนักเนี่ยก็จะอยู่แค่ เจ็ดสิบแปด กรัมเท่านั้นค่ะ ในเรื่องของประสิทธิภาพนะคะ เมาส์ Camo ทั้ง สาม สีนี้นะ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะคะเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ขึ้นไปค่ะ ไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อกับเวอร์ชันที่ต่ำกว่าได้นะคะ ซึ่งระยะการเชื่อมต่อเนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบ เมตรเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ติดตามที่รวดเร็วค่ะ ใช้กับ Windows แปด ขึ้นไปนะคะ และความพิเศษนะคะก็คือทาง Microsoft ค่ะ เขาได้ให้เป็นธีม Desktop Windows ถึง เก้า แบบด้วยกันที่มีความเข้ากับดีไซน์ของตัวเมาส์ทั้ง สาม สีเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปโหลดได้ค่ะที่ Microsoft Store และในเรื่องของการใช้งานนะคะ เพื่อนๆใส่ถ่าน สอง เอ หนึ่ง ก้อนเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เป็นปีเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับเมาส์บลูทูธพกพาจากทาง Microsoft นะคะ ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยออกแบบมาให้เหมาะสำหรับการพกพาจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของขนาดที่มีความเล็กกระทัดรัดลวดลายที่น่ารักไม่เหมือนใครนะคะ และสามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธได้ในระยะที่ไกลมากๆด้วยนะ ที่สำคัญเลยค่ะ คือน้ำหนักของเขาเนี่ยไม่หนักเลยนะ ยิ่งถ้าเพื่อนๆนะคะ ใช้ร่วมกับอุปกรณ์เสริมอื่นๆจากทาง Microsoft ค่ะ ก็จะได้ประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นไปอีก และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจ Microsoft Bluetooth Mouse Camo นะคะ ทั้ง สาม สีราคาของเขาจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท รับประกันให้อีก หนึ่ง ปีเลยนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน JIB สั่งครบ สามพัน เรามีบริการส่งฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ